วันนี้ก็มาพบกับไกด์เกมเมอร์ทีวีนะครับ มาดูน้องขาสิดูดินี่ เข็มหมุด วางเข้าไป นี่วางไปแล้วโรยให้ทั่วๆนะนี่ ปิดก่อน โอ้ยปิดจึ๊บนี่เป็นไง นั่งแป๊บ ดู โอ้ยอะไรทิ่มตูดโอ้ยเจ็บจริงๆเฮ้ยแกแกล้งฉันแล้วอีกแล้วเหรอเนี่ยเปล่านี่ ดูตูดกูดิเนี่ยโอ้ยเจ็บเนี่ย กูไม่ได้แกล้งมึงดูดิสัตว์เอ้ยมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ โอ้โหยมันเจ็บนั่นน่ะมันคืออะไรอ่ะ ฉันจะไม่รู้ได้ไงพวกนายดูสิเนี่ยฉันก็ไม่ได้ทำด้วยนี่นี่นายอ่ะ อะไรเนี่ยมันอะไรที่ตูดเนี่ยดูดิเนี่ยแผลเนี่ย ไม่มีนะ นั่งอีกรอบดูดิอ้ายเจ็บเจ็บโอ้ยแสบ ขัดจริงๆ เอ้ยแสบ โอ้ตูดจะเป็นเลยบ้างเดี๋ยวโอ้ยแสบระบมตอนตอม โอ้ย ชิบหายแม่งเอ้ยแกล้งกูแล้วก็ไม่ยอมรับอีก แสบจริงๆโอ้โหใครทำมันไม่รู้เนี่ยโอ้ยดิสัตว์ fuck you มันแอบถ่ายอะไรเนี่ยไปดิคนนี้มาโหโหยเนี่ยเอาเข็มหมุดอะไรมาวางไม่รู้ ไป ออกไป รำคาญเว้ย เฮ้ยคนกำลังชงยาอยู่ แปะตูดแป๊บแปะแปะ เอ้ยอะไรของมึงเนี่ยฮะเนี่ยเล่นไม่รู้เรื่องเนี่ย อะไรเดี๋ยวมาต่อยหน้าแหกเลยเอ้ยมึงเอาไงฮะ เดี๋ยว อะไรเนี่ยมาถ่ายอะไรอีกเนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย เบาบ้าเนี่ยเป็นไรเนี่ย เจ็บชิบหายเลยเนี่ย มึงอีกแล้วใช่ไหมมึงอีกแล้วใช่ไหมฮะมึงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มึงทำอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ ดูดิเนี่ยเอ้ยเข็มหมุดวางอยู่เนี่ย วางชัดๆเลยเนี่ย โอ้โหเห็นไหมเนี่ย เอาไงอีกฮะจะเอาอะไรอีก อะไรล่ะ นี่ไง คนบ้าเอ้ยทำอะไรบ้าบอกเขาแตก โอ้ยอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยมึงจะจ้องกูอีกนานไหมเนี่ยเอ้ย เฮ้ยนี่แน่เอากล้องไปทางอื่นนะ เอาไปเอาไป วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับก็กด ถูกใจกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ จบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ